สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ได้เปิดเผยนะครับบอกว่าตัวเองนั้นส่งหนังสือไปให้ปปช.ทางไปรษณีย์เป็น EMS นะครับเพื่อทำการตรวจสอบนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยว่ามีการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเป็นไปตามความในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 หรือไม่เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2563 เนี่ยเว็บไซต์ของมติชนหัวข้อยุทธพงศ์เปิดบ้านสามัคคีเลี้ยงสสอีสานเพื่อไทยพูดคุยการเมืองชื่นมื่นลงข่าวไว้ว่ายุทธพงศ์เปิดบ้านสามัคคีเลี้ยงสสอีสานเพื่อไทยพูดคุยการเมืองชื่นมื่นเมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ตึกสามัคคีนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยเปิดเซฟเฮาส์จัดเลี้ยงให้สสอีสานและสสในพรรคเพื่อไทยที่มีความสนิทสนมกันโดยมีสสร่วมทานข้าวพูดคุยแลกเปลี่ยนประเด็นการเมืองกันอย่างชื่นมื่น นายเรืองไกรก็บอกว่าเมื่อย้อนไปตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินที่นายยุทธพงศ์ยื่นต่อปปช.กรณีเข้ารับตำแหน่งสสเมื่อ 25 พฤษภาคม 2562 พบว่าไม่มีการแจ้งบัญชีเกี่ยวกับบ้านสามัคคีไว้แต่อย่างใดโดยในบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินดังกล่าวนายยุทธพงศ์นั้นเนี่ยครับแจ้งมีที่ดินเพียง2โฉนดตั้งอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามและไม่ได้แจ้งว่ามีบ้านสามัคคีดังกล่าวไว้แต่อย่างใดนายยุทธพงศ์เนี่ยนะครับกับคู่สมรสแจ้งทรัพย์สินรวมสุทธิแล้วเนี่ย 28,503,975 บาทกับ 11 สตางค์ในส่วนรายได้นายยุทธพงศ์นั้นแจ้งว่ามีรายได้ต่อปีเนี่ยครับ 1,506,720 บาทและคู่สมรสไม่มีการแจ้งรายได้นะฮะ จากข้อเท็จจริงเนี่ยที่ระบุว่านายยุทธพงศ์เปิดบ้านสามัคคีเลี้ยงสสอีสานเพื่อไทยพูดคุยการเมืองชื่นมื่นนั้นจึงทำให้เข้าใจได้ว่านายยุทธพงศ์นั้นอาจเป็นเจ้าของบ้านสามัคคีดังกล่าวดังนั้นจึงควรมีการตรวจสอบบ้านสามัคคีดังกล่าวต่อไปว่าได้มาอย่างไรตั้งแต่เมื่อใดก่อนหรือหลังการเป็นสสบ้านดังกล่าวตั้งอยู่บนที่ดินเลขที่ซื้อที่ดินจากใครราคาเท่าใดบ้านสร้างเมื่อใดราคาก่อสร้างเท่าไหร่ใครเป็นผู้รับเหมาชำระเงินกันอย่างไรเอาเงินที่ไหนไปซื้อที่ดินและปลูกบ้านสามัคคีดังกล่าวโดยขอให้ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงจากหลักฐานส่วนราชการและเอกชนเช่นหน่วยงานที่อนุญาตก่อสร้างหน่วยงานที่ออกเลขที่บ้านหน่วยงานที่อนุญาตให้ใช้ไฟฟ้าหรือน้ำประปาหรือผู้รับเหมาก่อสร้างประกอบไปด้วยนะฮะ นี่ฮะนายเรืองไกรก็บอกว่าเนื่องจากว่าตามข่าวดังกล่าวมีภาพบุคคลที่ห้องอาหารมีโคมไฟประดับอย่างชัดเจนมีทั้งอาหารแก้วไวน์ประกอบด้วยซึ่งในภาพนับรวมได้17คนมีหลายคนเป็นสสเช่นยุทธพงศ์จรัสเสถียรนะฮะ สุทินคลังแสง ประเสริฐจันทรรวงทอง จึงขอให้ปปชเนี่ยเชิญบุคคลที่เป็นสสในภาพทุกคนมาสอบข้อเท็จจริงด้วยว่าบ้านสามัคคีดังกล่าวตั้งอยู่ที่ใดและบุคคลเหล่านี้ไปที่บ้านดังกล่าวเมื่อวันที่เท่าไหร่และเนื่องในโอกาสใดตามที่กล่าวมานี้เนี่ยจึงมีเหตุให้ขอปปช.ทำการตรวจสอบนายยุทธพงศ์ว่าเป็นเจ้าของบ้านสามัคคีดังกล่าวหรือไม่และตรวจสอบต่อไปว่ามีการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินรายการบ้านสามัคคีดังกล่าวข้างต้นเป็นไปตามความในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 หรือไม่เอาละครับนี่กลายเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับระหว่างนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะกับนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรครับ